มีคนถามว่าเบื้องหลังความสำเร็จคืออะไรเอาจริงๆแล้วเบื้องหลังความสำเร็จมันไม่มีอะไรซับซอ้อนเลยนะมันคือการ work าร์ดนะครับร์ r ฮาร์ดคืออะไรคือความขยันนะครับขยันจะเป็นหนทางเดียวที่ทําให้คุณนั้นประ,ประสบความสําเร็จบางคนอาจจะมองว่าอุย้ยมีรถหรูได้กินของดีๆไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเบื้องหน้าไงอันนั้นคือยอดของภูเขาน้ําแข็งดูต้องปะ่ะแต่ใต้ภูเขานนําแข็งล่ะความขยัน ความมีวินัยความรับผิดชอบและการทํางานหนักคือผมมีความเชื่อมาเสมอว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตได้ในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรเนี่ยความขยันเนี่ยในการทํางานหนักในเรื่องนั้นๆน,น,นะมันต้องมาก่อนเสมอขยันไม่พอนะต้องขยันมากกว่าคนทั่วไปอีกถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าเราขยันมากกบคนทั่วไปขยันเหมือนกับคนทั่วไป,นนวไปงั้นโลกใบนี้แม่งก็ประสบความสำเร็จกันหมดแล้วันนั้นเนี่ย ขยันเน่ยเราต้องจริงจังกับมันจริงๆคือมีความคอนเซนเทรตกับมันมีความเข้มข้นมีความใส่ใจมีความที่จะเชียตื่นขึ้นมารู้ว่าวันนี้กูต้องทําอะไรรู้จักหน้าที่ตัวเองแล้วก็ขยันแล้วก็เวิร์ก hard เขาว่าเวิร์ก hard ต่อไปก็ต้องขยันให้มันถูกที่ถูกต้องไหมเคยได้ยินใช่ไหมขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยหรือว่าความขยันอาจจะไม่ทําให้คนรวยแต่คนรวยทุกคนคือคนขยัน